มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกนะคะได้ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าเกษตรบ้านกลางจัดงานราชมงคลบ้านกลางร่วมใจน้อมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองพิษณุโลกค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกได้ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าเกษตรบ้านกลางจัดงานราชมงคลบ้านกลางร่วมใจน้อมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองพิษณุโลกโดยดร.ธินกร ทาตระกูลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกพร้อมด้วยคุณสำเนาพุกละออนายกสมาคมศิษย์เก่าเกษตรบ้านกลางนำทีมศิษย์เก่าคณาจารย์พนักงานนักศึกษารุ่นพี่ระดับชั้นปีที่ 2-4 และนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2560 กว่า 600 คนเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นด้วยพิธีสักการะพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร การเดินขบวนบนถนนสายมิตรภาพไปยังศาลหลักเมืองพิษณุโลกเพื่อทำพิธีสักการะ จากนั้นนะคะได้เคลื่อนขบวนไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระสุพรรณกัลยาเพื่อทำพิธีสักการะและพิธีถวายบังคมที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองพิษณุโลกรวมทั้งให้นักศึกษาได้เข้าดูงานที่พิพิธภัณฑ์กองพลทหารราบที่ 4 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของจังหวัดได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกทราบถึงความสำคัญและประวัติความเป็นมาของจังหวัดพิษณุโลกอันเป็นสถานที่ที่นักศึกษาเล่าเรียนหาความรู้หาวิชาและเพื่อเป็นสิริมงคลของคณาจารย์พนักงานศิษย์เก่าและนักศึกษาผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนด้วยค่ะ